สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บาเซิลนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับ นั่งรถไฟขบวนนี้นะครับ ไปที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ โอเค ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ รถไฟเราก็จะออกเวลา เจ็ดโมงสามนาทีนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะเดินทางจากที่บาเซิลนี่นะครับ ไปเปลี่ยนรถไฟที่ลูกาโน่นะครับ หลังจากนั้นก็นั่งยาวไปอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงที่มิลานอิตาลี
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no
ผมมาถึงลูกาโน่นะครับ แล้วก็มีเวลาต่อรถไปมิลานแค่ สี่ นาทีนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นรถไฟของประเทศอิตาลีนะครับ
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
ผมมาถึงสถานีที่เมืองมิลานอิตาลีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในเมืองกัน
Do what you think is right and your life do what you want. So fight and fight and die
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอ่าหน้าสถานีรถไฟเมนหลักของเมืองมิลานนะครับทุกคน นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันนะครับ ไปยังโบสถ์ประจำเมืองของมิลานเขานะครับ
Can't let go, watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you
ถนนเส้นนี้สวยนะครับทุกคน จะเป็นถนนเส้นที่อยู่กลางเมืองมิลานเลยนะครับ อีกนิดเดียวครับทุกคนเดี๋ยวจะถึงที่ โบสถ์ประจำเมืองเขาแล้วนะครับ
You think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things
นี่ครับทุกคนผมเดินมาถึงโบสถ์ ประจำเมืองของเมืองมิลานแล้วนะครับทุกคนโอ้คนเยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ คนเยอะมากครับเพราะว่ามันตรงกับวันหยุดด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นลาน ที่ จัตุรัสกลางเมืองเลยนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าโบสถ์นะครับ แต่ว่าต้องต่อแถวยาวมากเลย นะครับ ปกติก็คนเยอะอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ คนก็เลยเยอะมากเลย ตรงบริเวณนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นสถานที่ช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ จะมีร้านอาหาร
Prove I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Get what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง
Let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของโดม ที่เดินเข้ามานะครับทุกคน แหล่งสินค้าแบรนด์เนมนะครับ
You think it's right. It's your life, do what You want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. It's your life, do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.